สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมคศ สองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านลุงสามบีกอดิศักดิ์นะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมในค่ายมวยกอดิศักดิ์อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศหรือเพชรภูไทยผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับนักชกจากเมืองโคราชแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศอยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับอยู่กับผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับบำรุงดีบำรุงถึงนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ เมื่อเช้านี้ทางด้านลุงสามบีกอดิศักดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับขวางหน้าดันแทงอาวุธหลากหลายเก่าเก๋าเกมครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศนะครับ สำหรับเพชรนครเกียรติธงยศนะครับฟอร์มหลังของเขาก็ไปชนะน็อกทางด้านซุปเปอร์บอลสอแสงชัยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ชนะน็อกดีแม็กเจดีมวยไทยยิม ในยกที่สองเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนลุงสามบีกอดิศักดิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน ลุงสามบีกอดิศักดิ์กันบ้างนะครับ ครับสำหรับ ลุงสามบีกอดิศักดิ์นะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับเคยชนะทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับไฟนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านลุงสามบีกอดิศักดิ์นะครับก็ไปแพ้น็อกกับทางด้านโฮมุระวอวันชัยนักชกญี่ปุ่นนะครับในยกที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ราชดำเนินแพ้น็อกกับฟ้ามงคล สารฝันนาทวีนะครับในยกที่สามเมื่อวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดสงขลาไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรนครเกียรติธงยศเมื่อที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านรุ่ง สามบี กอดิศักดิ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศนะครับวันนี้จะมาสางแค้นครับจะมาชำระแค้นนะครับคู่ที่หนึ่งผมออกให้ทางด้านเพชรนครเกียรติธงยศนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้กันต่อเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณหรืออัคเดชก้องธรณีมวยไทยหรือชอพัชรพลนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับย่านสายไหมนะครับวันนี้เจอทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมหรือชอวสันหรือผิววายโยนะครับนักชกจากเมืองโคราชนะครับ ก็วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ ลดไปจุดสี่ ส่วนทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า ลดไปจุดเก้า ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยขวามวยฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในมีครับแข้งขวาแข้งขวาแรงแข้งหน้าดีแล้วก็ขวางหน้าไล่แขนหักเหลี่ยมแทงดีชั้นเชิงดีเข้าไวออกไวรวดเร็วกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน สั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับก็ไปเสมอกับทางด้านเดชฤทธิ์พักยก พี เค หนึ่งหนึ่งแปด เมื่อวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดนครราชสีมานะครับและก็ไปชนะน็อกทางด้านเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสุรินทร์และก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเดชฤทธิ์พักยกหนึ่งหนึ่งแปด เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสายเพชรนะครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยางแข้งขวาแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงต่อยหมัดแรงเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธบู๊ดุดันได้ลุ้น ได้นับตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ก็ไปชนะน็อกเจ้าพญาไฟสิทธิสุวิทย์เล็ก ในยกที่หนึ่งวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับและก็แพ้คะแนนพลอยอภิชาติสจต้งปราจีนเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวย รังสิตนะครับและก็แพ้คะแนนพลอยอภิชาติสจต้งปราจีนเมื่อที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านสายเพชร สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับ ผมมองว่า ทางด้านสายเพชรนี่เสียเปรียบรูปร่างแต่อาวุธหนักอาวุธแรงแต่ถ้าว่าทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนี้ เป็นมวยจังหวะฝีมือเข้าไวออกไวรวดเร็วอาวุธหลากหลายกว่าครับและก็ลอยกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามกันต่อครับ มาดูคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศหรือปุ๋ยโฟร์แมนหรือสิงห์เดชายิมนะครับนักชกจากสปปลาวนะครับซ้อมในค่ายมวยเกียรติธงยศอยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับอยู่กับผู้ใหญ่ไก่เรนูบำรุงดีบำรุงถึงแน่นอนนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยหรือมาลุยสิงห์มณีหรือสิงห์มาวินนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามในยกที่สามเมื่อที่สามสิบพฤษภาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตชนะน็อกเพชรชลธารกอดิศักดิ์ในยกที่สามเมื่อที่สองกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่ที่เวทีมวยช่วงคราวจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เมืองลาวเกียรติธงยศกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ต่อยท้องต่อยหน้าอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกกล้าแลกกล้าสวนยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เมืองลาวเกียรติธงยศนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนสถานฟ้าอีมิเนนแอร์เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวย ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะแตกมัจจุราชปอพงสว่างในยกที่สี่เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับผมชอบการทำมวยของผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ธาตุทรหดสูงนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยหรือวอสังประภัยหรือโรงเรียนนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรวิชัยวอจักรวุฒิหรือเพชรอาวุธสิงห์มณีหรือกอลุ่งธนเกียรตินะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปดลดไป สองจุดแปด นะครับส่วนทางด้านเพชรวิชัยวอจักรวุฒินะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวิชัยวอจักรวุฒินะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหน้าดีขวางหน้าดันแทงไปไปมี ความแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทรหดดีกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรวิชัยวอจักรวุฒินะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรวิชัยวอจักรวุฒินะครับก็ชนะคะแนนกำชัยพอหลักบุญเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่วิกหมอชิดและก็ชนะคะแนนแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดเมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหกที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรเมื่อที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสตูลนะครับแบบชูสวนเป็นต่อประมาณสิบหนึ่งครับแต่ชูสวนแพ้คะแนนลงมาครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรวิชัยวอจักรวุฒินะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับ สำหรับธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับสไตล์ของเขาก็เป็นมวยเข่าครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีประเภทไฟเตอร์เตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักอาวุธแรงอาวุธจุกจิกแล้วก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็แพ้คะแนน แบล็คแพนเตอร์วีนัมมวยไทยนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนฤทธิเดชสิทธิเชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินและก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเด่นภูไทยหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านธนูเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรวิชัยวอจักรวุฒินะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ